คั่วกาแฟกราซิโอโซ่เราทำร้านกาแฟแฟรนไชส์ ตรากราซิโอโซ่ครับผม วันนี้วันแรกเลยของงานแฟรนไชส์นะฮะเรามีโปรโมชั่นคอร์สนะฮะที่ เข้ามาฟังนะครับว่าทำยังไงเปิดร้านกาแฟยังไงให้รวยนะครับ เรามีราคาพิเศษปกติ 2,500 บาทต่อหนึ่งท่าน ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ มาลงทะเบียนวันนี้ในงานลดเหลือ 500 บาท
500 บาทแล้วคือสามารถติวเข้มที่นี่ได้เลยไหมคะหรือว่าเราจะมีการ
500 บาทนะครับ เราจะมีตาราง เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเนี่ยจะส่งตารางคอร์สเรียนให้นะครับ ว่าสะดวกวันไหนเข้ามาครับผมแค่ ท่านละ 500 บาท เท่านั้นนะครับ เราจะรู้เลยว่าการเปิดร้านกาแฟเริ่มต้นจุดไหนก่อนดี เริ่มต้นอย่างไร แล้วก็สิ่งที่ผู้ประกอบการร้านกาแฟควรต้องมี จะต้องมียังไงบ้าง เปิดร้านกาแฟจุดคุ้มทุนคืนทุน อยู่สักประมาณกี่เดือนหรือกี่ปีนะครับ มันต้องชัดเจนนะครับแล้วก็เรามาดูอธิบาย
ค่ะ
สาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในร้านกาแฟนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่สาธิตให้ แล้วก็สาธิตการชงเครื่องดื่มที่ดีที่อร่อยนี่ ทำอย่างไรหน้าตา น่ากินแล้วก็อร่อยทำอย่างไรนะจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ นอกจากเมนูกาแฟนะฮะเดี๋ยวให้ลองชิมชิมได้นะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนเลย
ครับผม นอกจากเป็นเมนูกาแฟแล้วยังมีเมนูที่ไม่ใช่กาแฟ เช่นพวกชา ชานมชาเขียวชาผลไม้สมูทตี้มีเมนูนะฮะเมนูด้านนี้โชว์นะครับ
คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มนอกจากขายความอร่อยแล้วเรายังได้คือจุดคุ้มทุนความมั่นคงในธุรกิจด้วยนะคะ
ครับผม ครับ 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 ใช่ครับเรื่องการตลาด marketing ผมจะเป็นโค้ชให้
นี่นะคะเรียกว่าหรือใครมีอยู่แล้ว
นะครับ ครับ
วันนี้มาหาโค้ชเพิ่มได้นะคะ
ครับเพิ่มครับ เอาไปต่อยอดนะครับ
มากันได้นะคะลงทะเบียนเพียงแค่500
ครับผม
บาทนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ กับงานแฟรนไชส์